สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เหมาะเหมาะสำหรับคนที่หัวล้านผมบางนะครับผม ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยครับ น้ำยาปลูกผมนะครับผม นีโอแฮร์ครับผมว่ามีหลายคนถามกันมาครับว่าผมใช้ตัวไหนครับ ผมแนะนำนี่เลยครับ นีโอแฮร์โลชั่นนะครับ ผมใช้มาสี่ขวดแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เมื่อก่อนผมจะผมบางมากด้านบน เนี่ยด้านบนทั้งหมดเลยด้านหน้าด้านบนด้วย อันนี้ก็เริ่มขึ้นมา อ่าเริ่มขึ้นมาหน่อยแล้วครับ แต่ด้านด้านนี้ก็ขึ้นมาเยอะละด้านบนตรงนี้ ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับคนที่หัวล้านผมบางเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก่อนที่ผมใช้ จะ บางขนาดไหนเดี๋ยวรอดูกันนะครับผม เนี่ยผมใช้มาสี่ขวดนะครับ นีโอแฮร์นะครับเดี๋ยวจะไม่เชื่อนี่ ของจริงครับใช้จริงครับหมดไปแล้ว ใครสนใจก็สั่งกับผมได้นะครับขวดละหกร้อยหกสิบนะครับ ส่งฟรีด้วยนะครับผม ของแท้แน่นอนครับ เพราะว่าผมลองใช้มาแล้ว ผมใช้เองครับ ลองใช้เอง สามสี่ ขวดก็จะได้ประมาณนี้ครับ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับคนที่หัวล้านหัวล้านผมบางนะครับ แนะนำเลยครับผม ต้องลองครับ ต้องลอง เพราะว่าผมก็ที่แรกผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่ามันจะขึ้นจริงหรือเปล่า ผมก็เลยมาลองดูครับ อ๋อมันก็ขึ้นจริงครับผม ต้องใช้อย่าง ถูกวิธีนะครับผม ต้องมีวินัยในการใช้ด้วยครับ ใช้เช้าใช้เย็นนะครับ วิธีการใช้ก็จะมีแบบ เเราต้องสระผม สระผมเสร็จแล้วก็เป่าผมให้แห้งนะครับ แล้วก็นวด ศีรษะ สามถึงห้า นาทีนะครับ นวดไป สามถึงห้า นาที เสร็จแล้วเราก็ฉีดเซรั่มบริเวณที่เราต้องการนะครับ ตรงไหนมันบางแล้วก็ฉีดไปฉีดไป แล้วเราก็นวด เนี่ย สามถึงห้า นาทีอีกครั้งหนึ่ง โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมว่าพอใช้เสร็จมันก็จะ แบบหนืดๆหน่อยนึง เวลาเราหวีมันก็จะหนืดๆหน่อย เวลาหวี นี่ครับ ของแท้มันต้องหนืดๆหน่อยครับ ประมาณนี้ ใครสนใจก็สั่งได้ครับ เดี๋ยวมีรูปให้ดูครับ เดี๋ยวผมมีรูปให้ดูเรื่อยๆครับ ใครอยากสอบถาม สอบถามข้อมูลวิธีการใช้เพิ่มเติมก็ได้นะครับ หรืออยากจะดูรูปผมเพิ่มเติมได้ครับ ผมมีทั้งคลิปวิดีโอทั้งรูปนะครับ ก่อนที่ผมจะใช้นี่นะครับผม เพราะว่าเมื่อก่อนมันจะบางมาก ใครเป็นเพื่อนในเฟซกับผมมานานจะรู้นะครับว่า ผมจะ เมื่อก่อนผมตัดแต่ทรง skinhead นะครับผม เนี่ย ช่วงบนช่วงอะไรจะ บางหมดเลยครับ อันนี้ก็อยากมาแนะนำนะครับสำหรับคนที่คนที่หัวล้านผมบาง ผมว่านี่เป็นทางออกหนึ่งที่ดีเลยนะครับ นีโอแฮร์นะครับผม เพราะว่าเห็นถามกันมาหลายคนนะครับ เพราะว่าเขาเห็นว่า ผมผม เริ่มขึ้นมาเยอะนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับ ใครสนใจก็สั่งมาได้ครับ หกร้อยหกสิบบาท ส่งฟรีนะครับผม โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ